สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเสื้อไขว้ด้านหลัง แล้วก็เป็นคอกลมด้านหน้านะคะ ไม่มีแขนค่ะ ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานชิ้นหน้า ก็กดมา ซีกเดียวนะคะ ส่วนชิ้นหลังให้กดมาเต็มแผ่นเลยนะคะ เพราะว่าจะทำไขว้ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ชิ้นหน้าให้วัดลงมา 8-9 เซนติเมตรนะคะ ความยาวของเสื้อ ก็แค่สะโพกล่างค่ะ เท่าแพทเทิร์นเลยค่ะ แล้วก็รอบอกก็จะเท่ากับแพทเทิร์นมาตรฐานนะคะ ส่วนของเส้นตะเข็บไหล่ก็ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกด้านละ2เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนะคะ มาที่คอลึก ตีเส้นมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็โค้งเป็นคอกลมค่ะ ในส่วนของเส้นอกวัดขึ้นไป 1.5 เซนติเมตร เส้นบ่าหน้าวัดเข้าไป2เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเส้นค่ะ เส้นบ่า จะเท่ากับ4เซนติเมตรนะคะ ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง ในส่วนของ เส้นอกนะคะ ให้ตีเส้นมาที่บ่าหน้า เพราะว่าจะเก็บเกล็ดนิดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง จะทำเกล็ด 1.5 เซนติเมตรนะคะ ให้ทำ2เกล็ดค่ะ แบ่งเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ให้ใช้สกอตเทปปิดไว้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ให้สวยงาม ในส่วนของเกล็ดเราไม่ต้องการนะคะ ชิ้นหน้าก็ให้ตัดออกมาตามที่เราวาดเลยค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังจะทำไขว้นะคะ จากตะเข็บไหล่ทางด้านฝามือค่ะ ก็ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกข้างละ2เซนติเมตรเข้ากับชิ้นหน้าค่ะ ช่วงเส้นอกวัดขึ้นไป 1.5 ในส่วนเส้นนี้นะคะ ให้เราโค้งไปหาเส้นบ่าค่ะ ก็ถ้ามีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งนะคะ ดิฉันจะสมมุติโค้งด้วย มือไป ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ให้โค้งจากมุมเลยค่ะ มุมของเส้นสะโพกล่าง ก็จะได้ประมาณนี้ ของเส้นระหว่างสะโพกล่างสะโพกบน ก็ให้อยู่ห่างขึ้นไปสักช่วงบนสัก1เซนติเมตรก็ได้ค่ะ เราก็ตัดนะคะ ตัดตามที่วาดไว้เลยค่ะ และเวลาวางผ้า เราจะวาง2ครั้งนะคะ วิธีวางผ้าของชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลัง ให้วาง2ครั้ง ครั้งแรก ให้หงายขึ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งให้คว่ำนะคะ เวลามาประกบกันก็จะได้เป็นฝ้ายที่ถูก ส่วนชิ้นหน้าก็ให้วางสันทบนะคะ ในส่วนของริมเสื้อ ก็สัก2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับขึ้น1เซนติเมตร เมื่อตัดผ้าออกมานะคะ ก็ให้เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ช่วงตะเข็บไหล่อะค่ะชนกัน แล้วก็เย็บโค้งให้เรียบร้อย แล้วก็ให้เย็บสัก2ครั้งนะคะ กันยืด ทั้งช่วงรักแร้ ช่วงด้านหลัง ช่วงคอ แล้วก็ตัดผ้าเฉลียง3เซนติเมตรกุ้นโดยรอบเลยค่ะ เมื่อกุ้นเรียบร้อยแล้วในส่วนของชิ้นหน้า ให้พับเย็บขึ้นไป1เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอาชิ้นหลัง มาประกบกัน ทั้งสองด้าน แล้วก็ให้เนาดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองตัว ว่าช่วงรักแร้จะมีส่วนเกินเหลืออยู่ไหม ของดิฉันนี้จะเหลืออยู่ประมาณ1เซนติเมตรทั้งสองด้านเลยค่ะ ก็ให้เก็บเข้านะคะ ในส่วนที่เหลือ แล้วก็นำไปเย็บแล้วก็โพงให้เรียบร้อย เสื้อตัวนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีค่ะ